สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้นะครับ ผมอู่ช่างตั้มสารคามนะครับ นำหางสาลี่ลากนะครับ เทรลเลอร์ มาส่งให้กับ ลูกค้าที่บ้านหนองบัวนะครับ บ้านหนองบัว ตำบลโพนทราย อำเภอโพนทราย101นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค ของทางร้าน นะครับ ที่ลูกค้าได้ติดตามดูในช่องนะครับ ก็ได้ สั่งจองกันไปนะครับ ตัวชุดเพลานะครับ เช่นเคยนะครับ เราจะใส่ให้เป็นของนิสสัน นะครับ ตัวชุดเพลานะครับ จะเป็นของนิสสัน นะครับ เป็นนิสสัน6น็อตนะครับนิสสัน6น็อตแล้วก็ ยางนี้ก็จะใส่เป็นยางเปอร์เซ็นต์ที่ดอกเยอะๆให้นะครับ แล้วก็เป็นสีนะครับ เป็นสีหรือว่าเป็นลวดลายเนี่ยก็คือ ก็จะทำให้อยู่ที่ว่าจะคุยกันนะครับ อยู่ที่ว่าจะคุยกัน ว่าจะใช้ลวดลายแบบไหน สีแบบไหนนะครับ ทางร้านก็จะทำให้นะครับ ทางร้านก็จะทำให้ ตัวนี้คัสซีนะครับ จะใช้เป็น เหล็กรางหน้าสีนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเหล็กรางหน้าสี นะครับ แล้วก็ตัวชุดเพลาข้างล่างนะครับ ก็จะมีค้ำยัน ก็จะมีตัวยึดกับหัวเพลาให้นะครับ กันล้มนะครับกันล้ม นะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดสองข้างนะครับ ไม่ใช่สองข้าง เปิดสามนะครับ เปิดสามด้าน นะครับ ตัวนี้จะเป็นเปิดสามด้าน แล้วก็เป็นแต่ว่าสเปคตัวนี้ เป็นราวติดนะครับ ไม่ใช่ราวถอด เหมือนกับ หางอื่นนะครับ เพราะว่าบางเจ้าบอกว่าเอาแบบถอดโล่งนะครับ ถอดโล่งคือว่า เอาตัวราวเนี่ยออกเลยนะครับ ก็คือถอดเสียบให้นะครับ ก็จะแยกให้นะครับ แยกให้ว่าจะเอาแบบติดเลยหรือว่าถอดได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดเห็นนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ ที่อู่ช่างตั้มสารคามนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบเบอร์โทรนะครับ แนบเบอร์โทรไว้ที่ช่องนะครับ เนี่ยนะครับ โดยท่านใดถ้าเกิดว่ามองไม่ทัน ก็ให้ดูที่ตรงนี้ได้นะครับ เรื่องราคาคุยกันได้ครับ เรื่องราคาคุยกันได้แล้วก็จัดส่งที่ไหนยังไงนะครับ จัดส่งที่ไหนยังไงก็คุยกันทีหนึ่งนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับลูกค้า อยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะสามารถที่ จะส่งให้ได้นะครับ ลวดลายสีได้หมดนะครับเอาตามที่ทางลูกค้าชอบนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็ ชอบแบบไหนถูกใจแบบไหนนะครับ ก็จะทำให้ตามที่ลูกค้าชอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมฝากด้วยนะครับ ผมฝากด้วยถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจและ อยากจะได้ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ